ตัวละครสาวในเกม Miside มีลักษณะและบุคลิกในหลายเวอร์ชั่น และก็นิสัยที่ต่างกัน ซึ่งวันนี้ผมอู๋ Awesome ก็จะมาสรุปข้อมูลของมิตะในแต่ละเวอร์ชั่นให้ฟังกันครับ โดยจุดเริ่มต้นของการกำเนิดมิตะเนี่ยจะต้องเล่ากันก่อนว่าตัวมิตะนั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยตัวหุ่นดัมมี่มิตะ หลังจากมีการดาวน์โหลดแอปเกม Miside ตัวดัมมี่มิตะจะถูกสร้างขึ้นมาหลังจากที่ถูกดาวน์โหลดเข้าไปในมือถือของผู้เล่น มิตะจะสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาในโลกแห่งเกม ผ่านระบบหุ่นที่จะมีหลายเวอร์ชั่นด้วยกัน ซึ่งผ่านระบบจิตใจของ The Call Room ทำให้ตัวของมิตะที่เป็นร่างของดัมมี่คือตัวตนแรกที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็จะมีการใส่นิสัย อารมณ์ แล้วก็พฤติกรรมของมิตะที่แตกต่างกันออกไป มิตะดัมมี่เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ตรวจสอบผ่านระบบจะถูกสร้างกายเนื้อขึ้นมาผสมกับตัวหุ่น แล้วก็มีการใส่อารมณ์เข้าไป ทั้งอารมณ์ดี อารมณ์เศร้า อารมณ์เขิน แล้วก็มีการซ้อมเต้น ตบมือ ไว้สำหรับการพูดคุยสนทนากับผู้เล่นที่กำลังเล่นเกมอยู่ เพราะว่าเป้าหมายของเกม Miside คือการให้ผู้เล่นนั้นได้เล่นเกมมือถือแล้วก็เจอกับมิตะที่เป็นเกมกึ่งจีบสาวนั่นเอง ทำให้มีมิตะหลายร่างด้วยกัน และร่างที่เราจะได้เจอบ่อยที่สุดก็คือร่างบ้าคลั่ง มิตะร่างบ้าคลั่งหรือว่าร่างที่ผิดปกติ เป็นร่างเวอร์ชั่น 0.98 ก่อกำเนิดขึ้นมาจากการที่ตัวดัมมี่มิตะนั้นมีอารมณ์ที่ผิดพลาดและฉุนเฉียวเบ้าตาของมิตะจะมีดวงตาสีแดงที่เรืองแสง มิตะร่างบ้าคลั่งมักจะชักชวนผู้เล่นให้เข้ามาสู่โลกแห่งเกม โดยเธอได้ใช้อุปกรณ์อย่างมินิทีวี แล้วก็อุปกรณ์หลายๆอย่างมาเชื่อมโยงกัน ทำให้ผู้เล่นที่เล่นเกมมือถืออยู่นั้นสามารถโอนย้ายร่างกายเข้ามาสู่ในตัวเกม Miside ได้ แล้วเธอก็จะเริ่มจับตัวผู้เล่นมาเป็นส่วนหนึ่งของตลับเกมที่เป็นงานอดิเรกของเธอ ซึ่งมิตะร่างบ้าคลั่งเนี่ยมีค่าความผิดปกติแล้วก็รุนแรงมากๆ ทำให้เธอเนี่ยแตกต่างจากมิตะในคนอื่นๆ เธอมีนิสัยที่เกลียดชังมิตะแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นๆด้วย ซึ่งเธอปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอนั้นมีความซาดิสแล้วก็ไล่ล่าผู้เล่นด้วยรอยยิ้ม แล้วเธอมักจะจัดการมิตะตัวอื่นๆ ที่เธอได้เข้าไปในเวอร์ชั่นต่างๆซึ่งเธอเนี่ยมีความต้องการแล้วก็จุดประสงค์ที่สำคัญเลยคือต้องการให้ผู้เล่นเนี่ยเชื่อฟังเธอแล้วก็ต้องการที่จะแหกกฎของเกมเพื่อที่จะไล่ล่าผู้เล่นที่ปฏิเสธเธอนั่นเอง มิตะใจดีจะเป็นตัวละครที่นิสัยดีที่สุดในตัวเกม มิตะตัวนี้ผมยาวแล้วก็นิสัยดี เธอมักจะช่วยเหลือผู้เล่นโดยการวางแผนหยุดตัวมิตะที่บ้าคลั่ง แล้วก็ต้องการที่จะให้ตัวมิตะเนี่ยหยุดการกระทำที่จะไปทำร้ายมิตะตัวอื่น เธอเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากผู้เล่นหลังจากที่ถูกขังเอาไว้ เพราะว่าถูกมิตะบ้าคลั่งขังเอาไว้ เธอมีความสามารถในการใช้แหวนวาร์ปไปยังจุดต่างๆของเวอร์ชันอื่นๆในตัวเกมได้ ตัวมิตะต้องการให้ผู้เล่นใช้แหวนในการเข้าไปในระบบของ The Call Room เพื่อหยุดมิตะเวอร์ชั่นบ้าคลั่งนั่นเอง ซึ่งมิตะใจดีเป็นตัวละครที่จะอยู่กับเราตั้งแต่เริ่มเกมยันจบเกมเลย ซึ่งมิตะตัวนี้นั้นมักจะ support ผู้เล่น มีลักษณะที่เป็นคนจิตใจดี มิตะตัวน้อยหรือว่ามิตะที่มีลักษณะร่างพังด้วยรูปร่างตัวเล็กของมิตะในเวอร์ชันนี้ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นสามารถเข้าถึงเกมได้ง่ายทำให้ผู้เล่นเนี่ยมักจะทำร้ายมิตะโดยมีการสร้างบาดแผลไปเต็มตัวทั้งดวงตาที่หายไปและเธอมีอาการบาดเจ็บจนร่างกายแล้วก็จิตใจของเธอนั้นสับสนแขนของเธอถูกถอดออกด้วยฝีมือของมิตะบ้าคลั่งเธอมักจะพูดวนไปวนมาแล้วก็สับสนว่าทำไมผู้เล่นที่เราควบคุมอยู่นั้นเป็นคนใจดีจังทำให้เธอเนี่ยต้องการที่จะรั้งผู้เล่นคนนี้เอาไว้เพราะว่าผู้เล่นคนอื่นนั้นทำไม่ดีกับเธอนั่นเอง มิตะผมสั้นจะเป็นตัวที่เราได้เจอตอนที่กำลังตามหาห้อง Call Room ซึ่งตัวมิตะผมสั้นเนี่ยจะมีลักษณะที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของการสร้างดัมมี่หรือว่าตัวมิตะและนอกจากนี้เธอยังรู้ว่ามิตะที่บ้าคลั่งเนี่ยเป็นตัวอันตรายซึ่งเกิดมาจากต้นแบบของมิตะที่ถูกทอดทิ้งแล้วเธอก็มีความสามารถในการสอนผู้เล่นให้สร้างมิตะตัวใหม่ๆได้เพื่อหาทางออกไปจากที่นี่ซึ่งมิตะผมสั้นเนี่ยเป็นมิตะเวอร์ชัน 1.5 ซึ่งเธอยังเป็นมิตะที่เป็นเวอร์ชันนิสัยดีอยู่ แคปปี้หรือว่ามิตะเท่มิตะตัวนี้จะต่างจากตัวอื่นเพราะว่าเธอเนี่ยจะสวมหมวกเธอสามารถเล่นกีตาร์ได้เธอเต้นระบำได้แต่น่าเสียดายที่ผู้เล่นเนี่ยมาเจอเธอตอนที่เธอความจำหายไปเพราะว่ามิตะร่างบ้าคลั่งเนี่ยได้จัดการเธอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เธอถูกจัดการตัวระบบเนี่ยได้สร้างตัวมิตะร่างเท่หรือว่าแคปปี้ขึ้นมาใหม่รูปหน้าตาของเธอจะเหมือนเดิมแต่ว่าความทรงจำของเธอนั้นหายไปจริงๆเธอต้องร่วมมือกับมิตะร่างใจดีในการหาทางออกไปจากที่นี่แต่กลายเป็นว่าตอนนี้แคปปี้นั้นความจำเสื่อมทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้เล่นกับแคปปี้ที่มีนิสัยร่าเริงพูดจาสนุกและชวนผู้เล่นเล่นเกมหลายๆเกมผู้เล่นก็ได้สนุกกับแคปปี้ มิตะร่างเงาสีดำเธอเหมือนว่ากำลังจะแตกสลายจากการที่จิตใจของเธอนั้นถูกผู้เล่นปฏิเสธมาหลายต่อหลายครั้งและผู้เล่นคนนี้ไม่เข้ามาในเกมหน้าตาของเธอนั้นหายไปกลายเป็นเงาสีดำๆมิตะที่บ้าคลั่งได้ขโมยหน้าของเธอไปด้วยผู้เล่นได้รวบรวมรูปภาพของเธอแล้วก็ปลดปล่อยให้เธอนั้นกลับมาเป็นมิตะแบบเดิมที่ตอนนี้เหมือนหน้าตาของมิตะคนนี้จะหายไปนั่นเอง มิตะร่างหลับไหล เธอได้ใส่ชุดนอนและนอนกอดหมอน เธอจะอยู่ในเวอร์ชั่น 1.1 ในบ้านของเธอจะเต็มไปด้วยแสงไฟที่สลัวๆ นิสัยของมิตะคนนี้จะค่อนข้างขี้ง่วงนอน เธอจะง่วงนอนตลอดเวลา ชีวิตประจำวันของเธอก็คือการนอนแล้วก็การตื่นมาดื่มกาแฟ โดยผู้เล่นต้องเติมกาแฟให้กับเธอ เพราะว่าต้องการที่จะจูงเธอไปเปิดสวิตช์เพื่อที่จะเดินทางต่อไป มิตะ2มิติเป็นร่างที่ถูกออกแบบมาที่มีรูปร่างผมสั้น ใส่เสื้อแขนยาว นิสัยของเธอจะตื่นเต้นเหมือนกับเด็กที่อยากรู้อยากเห็น ตัวเกมจะปรับรูปแบบเป็นเกมแบบถามตอบ ทำให้ตัวของมิตะได้ชวนพระเอกเล่นเกม XO จากนั้นเธอก็ได้ดึงตัวพระเอกออกไปจากโลก2มิติแห่งนี้
私、こういう平面的な世界って
มิล่าหรือว่าใส่แว่นที่เย็นชา เธอจะมีนิสัยที่เย็นชาและมักจะบ่นใส่ผู้เล่นบ่อยๆ เธอถือว่าเป็นสาวซึนเดเระที่สุดในเวอร์ชั่นมิตะที่เราเคยเห็นมา และโดดเด่นกว่าตัวละครมิตะตัวอื่น เพราะว่าเราจะได้เห็นฉากแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่ แล้วเธอก็ตกใจมากๆที่ผู้เล่นได้เข้าไปในห้องน้ำในช่วงระหว่างที่กำลังไขปริศนา
何してんのよ、変態。恥知らず。
มิล่าเนี่ยเปิดเผยว่าเธอเนี่ยเหงามากๆที่เธอต้องจมอยู่ในห้องแคบๆที่อยู่ในเกมมาตลอดหลายปี เธอขอให้พระเอกอย่าเดินออกไปจากที่นี่เลย สุดท้ายแล้วพระเอกก็จะเลือกตัดสินใจบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาหา แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกมิตะบ้าคลั่งจัดการไปนั่นเอง มิตะร่างขนลุก พฤติกรรมของมิตะร่างขนลุกเนี่ยจะมีความแปลกจากตัวอื่น เนื่องจากว่ามิตะร่างขนลุกเนี่ยจะมีลักษณะที่คอยาว ใส่ชุดสีขาว ผมเป็นสีม่วง ถือตุ๊กตาหมี พร้อมกับพูดจาขนลุกไปหมด ซึ่งเธอจะมีการขาดบุคลิกภาพในการสื่อสาร ร่างกายของเธอก็ไม่สมบูรณ์ด้วย ทำให้มิตะร่างขนลุกเนี่ย เธอจะมีอารมณ์ฉุนเฉียว แล้วก็จะมีความคล้ายคลึงกับมิตะบ้าคลั่ง ซึ่งเหมือนกับจะเป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้าตัวมิตะบ้าคลั่งที่จะมีการอัปเดตมา เธอจะใช้อาวุธอย่างมีดในการไล่ล่าผู้เล่นที่พยายามจะเข้าห้องของเธอ คอมิตะเป็นเปรียบเสมือนกับมิตะที่เป็นเวอร์ชั่นจริงๆที่แตกต่างจากตัวอื่น เธอเหมือนกับจะเป็นผู้พิทักษ์ระบบและก็จิตใจของมิตะทั้งหมด เธอมีสิทธิ์ในการที่จะทำลายระบบของมิตะหรือว่าเริ่มต้นรีเซ็ตระบบของมิตะตัวไหนก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวของผู้เล่นจะต้องเข้าไปแก้ไขระบบด้วยตัวเอง เพราะว่าตัวของมิตะไม่สามารถเข้าไปยังห้อง call room ได้ ตัวของผู้เล่นสามารถแก้ไข ล้างระบบของมิตะเวอร์ชั่นใดก็ได้ โดยให้ทำการหารหัสออกมาแค่นั้น สิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่ก็คือตัวของมิตะในร่างคอเนี่ยกำลังรอใครบางคนอยู่ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าคนที่เธอรอนั้นคือใครกันแน่ และทั้งหมดนี้ก็คือตัวมิตะในเวอร์ชั่นทั้งหมด เพื่อนๆชอบตัวละครมิตะตัวไหน ฝากเพื่อนทิ้งคอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
見せてあげたいよ。すっごく面白いんだもん。そうだね。私に何があったか自分でもわからないよ。どうしてこうなったか君が教えてよ。どうして私はミタになれないの？それはね、私のバージョンはどこにも存在しないから。私はただ無知で愚かな奴らの皮を剥ぎ取って彼女たちの皮をかぶってるだけ。だから私はリセットなんてされないの。それと君もね。はあ、君にそんな風に言われると傷つくよ。でも、もう時間みたい。すぐにまた会えると思うよ。そろそろ準備が整ったかな。コンソールから君を取り出さなくっちゃ。またね。君はお気に入りのカートリッジにしてあげる。面白い名前のプレイヤーさん。